กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษโค้งสุดท้าย หนึ่ง พฤศจิกายนศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ผมจะมา อธิษฐานพยากรณ์ตัวเลขทั้ง สิบ ตัวนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้า เรามาวิเคราะห์ดูว่าตัวเลขตัวไหน ความน่าจะเป็นที่จะมาเป็นตัวเลขนำโชคของนักลงทุนนะครับ นักลงทุนจะต้องมีความรู้รอบตัววิเคราะห์แต่ละสำนักดูนะครับว่า ตัวเลขที่ท่านชอบแล้วก็ไพ่พยากรณ์ของโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ จะออกมาทิศทางใด ผมมีตัวเลขนะครับศูนย์ถึงเก้านะครับศูนย์ก็คือแทนตำแหน่งของเลขสิบนะ ผมก็อธิษฐานไพ่เกี่ยวกับการเงินโชคลาภว่าตำแหน่งไหน ตัวเลขตัวใดที่จะออกมาในน้ำหนักของไพ่ตัวเลขไพ่โชคลาภ น้ำหนักของพลังงานจะเยอะกว่า แล้วก็ให้ท่านนักลงทุนนะ พิจารณาเอาละกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอให้ขึ้นมารู้เห็นตามความเป็นจริงตัวเลขนำโชคในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ขอเป็น เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ หรือในสลาก เอ็น สาม มีขายแล้วนะ เรียกว่าสามตัวบนนะครับสามตัวสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะครับ จะเป็นตัวเลขอะไรแล้วก็ ถ้าวิเคราะห์ตัวเลขทั้งสิบตัวแล้วนะครับ ผมก็จะมาอธิษฐานหยิบไพ่พยากรณ์ สิบตัวเลขขายดีในแอปเป๋าตังนะครับสิบตัวเลขขายดีสามตัวเลขท้ายลอตเตอรี่ที่ขายดีที่เป็นสลากยี่สิบบาทนะครับ เพิ่งเริ่มมีมางวดแรกนี้นะครับ แล้วก็มาลุ้นกันดูว่าทั้งตัวเลขทั้งสิบตัวทั้งสิบลำดับที่ขายดีแล้ว ตัวเลขไหนน่าจะมาเป็นตัวเลขที่นำโชคนะครับ ขอให้ออกมารู้เห็นตามความเป็นจริงนะครับ กับไพ่การเงินตำแหน่งไหนจะค่อนข้างออกมามีน้ำหนักเยอะนะครับอ่า ตัว A คือแทนแทนแทนเลขหนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็จะสลับถอยหลังนะครับ เพิ่งเสร็จภารกิจนะครับ ทุกท่านโกโก้พ่อมดน้อยล่อนเล่พเนจรไม่ได้ทำคลิปเลย ไม่มีใครมาดูคลิปเลยนะครับ ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรก หรือว่าท่านที่เคยรับชมรับฟังก็อาจจะมีโชคลาภกับตัวเลขพยากรณ์ของโกโก้พ่อมดน้อยอยู่นะครับ เรามาลุ้นกันดูนะครับ ครบแล้วนะครับตำแหน่งตัวเลขทั้งสิบจำนวน แล้วก็ไพ่ เสี่ยงทายอย่างละสองใบนะครับ ปากกากระดาษอุปกรณ์นะ ทุกท่านนะทักนักลงทุนต้องมีอุปกรณ์ให้ครบนะครับ มีคุณแม่ท่านหนึ่งส่งตั้งปากกากระดาษมาให้ผมแล้วก็ยาดมยาหม่องโอ้เป็นสิบสิบ ยี่ห้อเลยนะ เอาไว้ลุ้นผมผมผมก็ชอบลุ้นนะครับ ตัวเลขตัวที่หนึ่งคือตัว A นะครับพลังงานของ พลังงานของตัวเลขนำโชคจะเป็นอย่างไรเลขหนึ่งนะครับ ขึ้นมา หนึ่งเหรียญนะครับ เลขหนึ่งก็เป็นเด็กถือเหรียญพลังงานนิดนึงเลขหนึ่งแต่ว่าขึ้นมาเป็นสิบ สิบบนจะเป็นหลักร้อยบนหรือเปล่าเลขหนึ่งมาตำแหน่ง เพราะว่าสิบถ้วยทองมันอยู่ข้างบนนะ สิบถ้วยทองอยู่ข้างบนผมก็จะพยากรณ์ว่าน่าจะเป็นแล้วก็เลขหนึ่ง ตัว A แทนเลขหนึ่งแล้วก็มาเป็นเด็ก เด็กน้อยก็เด็กน้อยหลักร้อยไหมน้อยร้อยนะ ค่าความน่าจะเป็นอันนี้ผมดูว่าน่าจะเป็นหลักร้อยบนหรือเปล่าเลขหนึ่งนะครับสิบถ้วยอยู่ข้างบนนะครับแต่ว่ามาเป็นข้างหน้านะนี่คือเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งได้หนึ่งเด็กถือเหรียญกับสิบถ้วยนะครับแล้วตัวเลขเลขสองคืออะไรเลขสองพลังงานของ ให้ตัวเลขเก้าเหรียญนะครับทุกท่านเก้าเหรียญนะครับแล้วก็ประกบด้วยราชาแห่งทรัพย์สมบัติก็น่าจะอยู่นะ เลขสองมีแนวโน้ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตำแหน่งเลขสองประกบกับราชาแห่งทรัพย์สมบัติ หรือว่าเลขเก้าสองสองเก้าเดี๋ยวต้องดูครบทุกใบก่อนนะครับแล้วเรามา วิเคราะห์ช่วยกันนะครับท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอก เพื่อนเพื่อนที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังนะครับเป็นการแบ่งปันโชคลาภนะผมมีเจตนาดีในการทำคลิปขึ้นมาเพื่อเพื่อเพื่อเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งเผื่อท่านใดแวบเข้ามาเป็นบุญสัมพันธ์ก็อาจจะมีโชคนะครับเหมือน เก้าหกสองเอ่ย หกหกห้าอะไรประมาณนี้ก็มีโชคกันอยู่นะนะครับ เลขสามนะครับมาแล้ว เลขสามจะมาอีกหรือเปล่าทุกท่านนี่คือจากไพ่พยากรณ์นะความเป็นจริงอย่างไรผมไม่รู้นะครับแต่ว่าจากไพ่พยากรณ์เลขสามขึ้นมาหนึ่งเหรียญทองนะครับแล้วก็ประกบกับกงล้อมหาสมบัตินะครับ สามมาแน่นอนหรือเปล่าสามนะครับถ้าให้คะแนนเต็มสิบผมให้สิบเลยนะเลขเลขสามถ้าให้พลังงานเต็มสิบนะครับโกโก้พ่อมดน้อยให้ สิบเต็มเลยนะครับเลขสามนะครับไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนนะอู้เลขสามนะครับเลขสาม สามหนึ่งหนึ่งสามหรือเปล่าเนาะตำแหน่งนายกยังไม่มาเลยนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสามเลขสองเลขเก้า เก้าเกือบเต็มสิบ หนึ่งสองสองสามหรือเปล่าแต่ว่าเลขสามนะจากไพ่พยากรณ์นะครับขึ้นมา หนึ่งเหรียญทองกับกงล้อมหาสมบัติสามมาแน่ๆหรือเปล่า นี่คือตำแหน่งเลขสี่นะครับเลขสี่ได้หกเหรียญไอ้หกถ้วยนะครับ หกถ้วยประกบกับเจ็ดเหรียญนะครับเลขสี่หกถ้วยกับเจ็ดเหรียญหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเลขสี่นะ ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยชอบนะครับไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบหรือเปล่า เลขห้านะครับเลขห้าขึ้น สามถ้วยนะครับ พลังงานนิดหน่อยแต่อาจจะเป็นเลขห้าแล้วก็เป็น The Sun เกี่ยวกับสามตัวหน้าเกี่ยวกับเลขลอตเตอรี่สามตัวหน้าสามตัวท้ายอาจจะมีเลขห้า ห้าสาม ห้าสามสี่ สี่สามห้าหรือเปล่านี่ครับเลขห้านะ พลังงานน่าจะเป็นรถรถรถลอตเตอรี่หรือเปล่าสามตัว แล้วเรามาดูทุกตัวก่อนนะครับทุกท่านแล้วก็มาลุ้นกันส่วนเลขหกนะครับหกมาตั้ง เลขหก หนึ่งพฤศจิกายนหก ออกสลากออกวันศุกร์วันที่หนึ่งตรงกับวันศุกร์ศุกร์ก็แทนตำแหน่งของลำดับที่หกเลขหกก็คือวันศุกร์ วันศุกร์มีกำลังของดวงดาวเทวดายี่สิบเอ็ดพระองค์เป็นกำลังของพระแม่ธรณีนะครับ เลขหกนี้เป็นไพ่อะไรเอ่ยเลขหกนี้นะครับเลขหกเป็น ราชินีถือเหรียญแล้วก็แปดเหรียญเลขหกก็น่าจะมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่งบัลลังก์บน หกบนหกกับสามก็จะมาอีกหรือเปล่าหนึ่ง สาม หกไม่งวดนี้ว่าหนึ่ง หนึ่งคือสิบถ้วยถ้วยอยู่ข้างบนนะครับ หนึ่งมาได้สิบถ้วยหนึ่ง สาม หกไหม มาลุ้นแล้วมาตรวจคำตอบกันดูนะครับวันที่วันวันศุกร์ส่วนเลขเจ็ดนะครับ ตำแหน่งเลขเจ็ดถ้าเป็นตำแหน่งทางตัวเลขโหราศาสตร์หกกับเจ็ดจะไม่ค่อยถูกกันนะครับอาจจะไม่มาแต่แต่ถ้ามาก็จะเป็นเจ็ดแปด เพราะว่าวันศุกร์หกกับเจ็ดพระศุกร์กับพระเสาร์จะไม่ค่อยเข้ากันแต่ถ้าเจ็ดมาแปดมาตามเลยก็จะเป็นเจ็ดแปดประมาณนี้ เลขเจ็ดนะครับได้สองเหรียญสามเหรียญพลังงานค่อนข้างน้อยอยู่นะแต่ถ้ามาลุ้นก็อาจจะไป วิ่งเป็นเลขท้ายสองตัวก็ได้นะครับถ้าใครซื้อสลาก เอ็น สาม ก็มีสิทธิ์ถูกลุ้นรางวัลเลขท้ายสามตัว สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งตรง สลับแล้วก็สองตัวท้ายของเลขท้ายสองตัว สองตัวล่างนะครับที่อยู่สองตัวเลขท้ายสองตัวแล้วก็โต๊ดสลับแล้วก็รางวัลพิเศษอีกมีลุ้นสี่รางวัลนะครับยี่สิบบาทลุ้นสี่รางวัล เลขเจ็ดมาสองกับสามเลขเจ็ดมาสองเหรียญสามเหรียญมาข้างล่างหรือเปล่านะเลขเจ็ดแต่ถ้าเจ็ดมาก็ได้เป็นเจ็ดแปดข้างล่างนะครับ เลขแปด หกเหรียญกับสี่เหรียญพลังงานก้ำกลึงนะครับแต่เด่นมากคือเลขสามนะทุกท่านนะ ผมไม่รู้นะว่าจะออกมาหรือเปล่าแต่ผมก็ดูตามไพ่พยากรณ์ออกมาก็แนะนำเอามาแนะนำกันเอามา ดูประกอบนักลงทุนนะครับประกอบลงทุนส่วนเลขเก้าแล้วครับ สิบเหรียญนะครับสิบเหรียญกับหนึ่งถ้วยมหาสมบัติ หนึ่งเก้าสามบนอีกหรือเปล่าหนึ่งสามหก หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนี่ก็สิบเหรียญเต็ม หนึ่งหกสาม หรือหนึ่งหกสาม สามหนึ่งหก เก้าสามหนึ่ง เก้าหนึ่งหก หกกับเก้าก็ติดเดียวกัน หนึ่งสามหก หนึ่งสามเก้า ไหมเอ่ย หนึ่งสามหก หนึ่งสามเก้า ไหมเอ่ย ส่งเข้าประกวด หนึ่งสามหก หรือ หนึ่งสามเก้า ดีนะครับ แต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมทำคลิปอ่าในงวดของนี้ผมว่า ผมฝันเห็นเกี่ยวกับตำแหน่งของบ้านเลขที่บ้านเลขที่หนึ่ง ก็อยู่แต่ว่าเกี่ยวกับว่าอยู่อยู่หลังบ้านเขาทำอะไรเหมือนว่ามีงานกินเลี้ยงงานบุญแต่ว่าหลังบ้านนี่หลังคาทรุดลงมาบ้านเลขที่เป็น เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้านะก็เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับแต่ว่าหลังบ้านมันถล่มทรุดลงมาปุ๊บลดลงมาก็จะเป็น เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าไหมหลังหลังก็คือล่างนะนี่คือ ภาษาเมืองลับแลนะครับก็เก้าถ้วน น่าจะชอบชอบส่งเข้าประกวดตำแหน่งสองตัวท้ายนะครับ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้านี่นะแล้วก็สามตัวบนสามหนึ่งหก สามหนึ่งหก สามหนึ่งเก้า หนึ่งสามหก หนึ่งสามเก้าหรือเปล่านะ ส่วนเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ก็อาจจะมาไหมเลขศูนย์ The Magician แต่ในนี้ก็ ก็ดูว่าไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับในนี้ก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ถ้าเด่นเด่นสุดก็คือตำแหน่งของเลขสามนะครับมีตัวเลขที่เด่นๆนะครับแต่ถ้าผมใช้จากตำแหน่งไพ่พยากรณ์นี้ผมก็จะดูว่าอ่าถ้าเป็นสองตัวล่างนะครับพลังงานจะเด่นมากก็คือก็อาจจะเป็น ตัวเลขมันจะมาวิ่งไป สูงหน่อยก็คือหกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้าประมาณเจ็ดแปด เจ็ดเก้าไหม ส่งเข้าประกวดนะครับลุ้นในใจลวงส่งเข้าประกวดนะเดี๋ยวดมยาก่อน ลุ้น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  ลุ้นก่อนลุ้นก่อน นี่ก็มีหลายยี่ห้อไม่อยากโชว์ยี่ห้อเดี๋ยวผมจะเป็นพรีเซนเตอร์ยาดมยาหมองนะครับแต่ก็มีเยอะจริงๆมีทุกยี่ห้อที่ได้ยมยาหมอง ส่วนตัวเลขข้างบนนะครับผมโกโก้พ่อน้อยผมชอบอ่า ก็ก็ก็จะมีตัวเลขเลขหนึ่งเลขสามเลขหกเก้าครับหนึ่งสามหกเก้านะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะส่วนเลขข้างล่างเลขสองตัวท้ายก็ตัวเลขที่ให้คำพยากรณ์ค่อนข้างที่จะ น้ำหนักเยอะหน่อยก็คือเลขเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะ แต่เก้าก็หกก็ได้ครับเจ็ดหก หกเจ็ดหกแปดหรือ เจ็ดเก้าแปดเก้าก็ได้เพราะหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน พลิกไปพลิกมานะครับ นี่คือตัวเลขเดี๋ยวผมก็จะจดไว้ก่อนตัวเลขอันนี้ก็สมุดนี่ก็ได้รับได้รับการบริจาคมานะครับหนึ่งสามหก หนึ่งสามเก้านะแล้วก็ เจ็ดเก้าแปดเก้า เจ็ดหกแปดหกไหม นี่คือจดไว้ว่าที่พยากรณ์ออกมามันจะเป็นอย่างไร แล้วเรามาลุ้นตัวเลขดูนะครับ ทุกท่านว่า งวดนี้นะครับ ตัวเลขในแอปเป๋าตังที่ขายดีนะครับ ผมก็จะมามีทั้งหมด สิบ สิบ อันดับนะครับ สิบ อันดับตัวเลขขายดี ลำดับที่หนึ่งก็คือ สามเก้าสี่ ขายไปทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ใบ สองหมื่นห้าพัน ใบ สองหมื่นห้าพัน ใบ สามเก้าสี่ สองหมื่นห้าพัน ใบ สูงไปเลย แล้วก็ลำดับที่สอง เจ็ดแปดเก้า หกพัน ใบ ลำดับที่สาม สี่สองสาม ห้าพันแปดร้อย ใบ ลำดับที่สี่ ห้าสองสาม ห้าพันหนึ่งร้อย ใบ สี่ สี่สองสาม ต่างกันแค่หลักร้อยนะครับ สี่สองสาม ห้าพันแปดร้อย ใบ ห้าสองสาม ห้าพันหนึ่งร้อย ใบ ศูนย์สองสาม ห้าพัน ใบ ลำดับที่หก หกเจ็ดสอง สี่พันห้าร้อย ใบ ลำดับที่เจ็ด เก้าหนึ่งสาม สี่พันสามร้อย ใบ ลำดับที่แปด ห้าหนึ่งเก้า สี่พัน ใบ ลำดับที่เก้า ห้าศูนย์หก สามพันเก้าร้อย ใบ และลำดับที่สิบก็คือ เก้าเจ็ดสอง สามพันแปดร้อย ใบ ลำดับที่หนึ่ง สามเก้าสี่ เลขสี่จะเป็นหนึ่ง สามเก้าสี่ หรือสามเก้าหนึ่ง แอบเชียร์ตัวเลขตัวเองหยิบเสียงท้ายขึ้นมาครับ โกโก้พ่อมดนอนแบบระดับมาตรฐานอย่างนี้ <laughs> ไม่ค่อยจะเอ็นเอียงนะ ระดับมาตรฐานอย่างนี้เลยนะทุกท่าน อ่ะ สิบจำนวนนี้ขอให้ออกมาเป็นคำพยากรณ์นะครับ เผื่อเป็นข้อมูลของนักลงทุนนะครับ เพื่อที่จะได้ เอาไปประกอบการลงทุนนะครับ ลงทุน ลำดับที่หนึ่งเลขขายดีคือ สามเก้าสี่ นี้จะเป็นอย่างไร ผมจะอธิษฐานอย่างละใบพอนะครับ จะได้ออกมาเจาะประเด็นว่าอย่างละใบพอ สามเก้าสี่ เจ็ดแปดเก้า สี่สองสาม ห้าสองสาม ศูนย์สองห้า ศูนย์สองสาม สองสามมาตรง สามมาแบบเยอะ แต่ว่าเปลี่ยนแค่หลักร้อย สองสาม แล้วก็ หก หกเจ็ดสอง เก้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเก้า ห้าศูนย์หก เก้าเจ็ดสอง ครบเรียบร้อย ถ้าออกมาอย่างไรผมก็จะพยากรณ์อย่างนั้นครับ ลำดับที่หนึ่ง สามเก้าสี่ ตัวเลขลำดับที่หนึ่งคือ สามเก้าสี่ มาสามถ้วยนะครับ อาจจะเป็นสามตัวท้ายหรือสามตัวหน้าลอตเตอรี่ก็ได้นะครับ เลขท้ายสามตัวหน้าสามตัวท้ายนะ สามเก้าสี่ ขึ้นสามถ้วย เดี๋ยว สามเก้าสี่ สามถ้วย อาจจะเป็นสามตัวท้าย สามตัวหน้า สามเก้าสี่ นะครับ อย่างรอบที่แล้วมีหลายท่านก็ถูกเลขท้ายสามตัวท้ายอยู่นะ ที่ผมพยากรณ์อยู่นะ ลำดับที่สอง เจ็ดแปดเก้า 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 ได้สิบนะครับ สิบถ้วยเลยนะครับ เจ็ดแปดเก้า คือสิบถ้วย มีความสำเร็จอาจจะเป็นสามตัวหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ็ดแปดเก้า เก้าเจ็ดแปด นี่คือสามตัว สามตัวหน้านะครับ เจ็ดแปดเก้า นะ ลำดับที่สาม สี่สองสาม ได้ไพ่อะไรเอ่ย สี่สองสาม หนึ่งเหรียญนะครับ อาจจะมาหนึ่งตัว อาจจะมาเลขสามนะ สี่สองสาม เด็กถือเหรียญ ลำดับที่สี่ ห้าสองสาม ห้าสองสาม มาสี่เหรียญ ห้าสองสาม มาสี่เหรียญ ยังน้อยๆอยู่ ลำดับที่ห้าศูนย์สองสาม ศูนย์สองสาม ราชาแห่งทรัพย์สมบัติ ศูนย์สองสาม หรือจะเป็นหนึ่งสาม หรือจะเป็นหกหนึ่งสาม หรือเก้าหนึ่งสาม นะ นะ นะครับ เพราะว่าศูนย์สองสาม ได้ราชาแห่งทรัพย์สมบัติ น่าจะเป็นหนึ่งหกสามหนึ่ง หรือเก้าสามหนึ่ง หรือเปล่าเนาะ เลขลำดับที่หกคือหกเจ็ดสองนะครับ หกเจ็ดสอง ได้เก้าเหรียญนะครับ หกเจ็ดสอง ได้เก้าเหรียญ หกเจ็ดสอง เก้าเหรียญ แน่ เก้าหนึ่งสาม มาลำดับที่เจ็ดนะครับทุกท่าน เก้าหนึ่งสาม ผมชอบ หกหนึ่งสาม เก้าหนึ่งเก้า กับ เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสาม ลำดับที่เจ็ดคือหก เก้าหนึ่งสาม กลับมาเป็นหกถ้วย น่าจะเป็นเก้า น่าจะเป็นหกมากกว่านะครับ หกหนึ่งสาม เปล่า ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ขายไปสามอาทิตย์ ใช้หนึ่งหกสามสามนะทุกท่านนะ หนึ่งหกสามสาม ตอนนั้นก็ออกสามสามหก จะมาหนึ่งหกสามสามไหม ขับรถคันนี้หลายหมื่นลี้เลยนะครับ หนึ่งหกสามสามเก้า ไม่น่าจะมา เพราะว่าลำดับที่เจ็ดมันเป็นเก้าหนึ่งสาม แต่ตัวไพ่พยากรณ์ออกมาเป็นเป็นหกนะครับ ก็คือหกถ้วย ลำดับที่แปด ห้าหนึ่งเก้า ได้สิบเหรียญนะครับ ห้าหนึ่งเก้า ก็วนเวียนวนเวียนอยู่นะ หรือหกหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้า ได้สิบเหรียญนะครับ สิบเหรียญบนเต็มบ้าน เงินเต็มบ้าน อาจจะเป็นเลขท้ายสามตัว ท้ายสามตัวหน้า ลำดับที่เก้า ห้าศูนย์หก ได้สองถ้วยนะครับ สองถ้วย ไม่ ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ ห้าศูนย์หก ลำดับที่สิบ เก้าเจ็ดสอง หนึ่งเหรียญทองทุกท่าน เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง มาหนึ่งเหรียญทอง อาจจะเป็นเก้าเจ็ด หรือเปล่านะ มาแค่สองตัวหน้าหรือเปล่านะ เพราะว่า เก้าเจ็ดสอง สอง อาจจะไม่มี ก็อาจจะเป็นมาเลขท้ายสองตัวก็ได้นะครับ เป็น เก้าเจ็ดเก้าแปด หกเจ็ดหกแปด หรือเปล่านะครับ คลิปนี้มาวิเคราะห์พยากรณ์ถอดไพ่พยากรณ์ตัวเลขนำโชคประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนตรงกับวันศุกร์นะครับ ศุกร์ก็คือเลขหกนะครับ ศุกร์ลำดับที่หก กำลังของวันศุกร์ก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สองหนึ่ง นะ และท่านใดถ้าถ้าถ้าดูตามตำราทักษะพยากรณ์นะครับ ศุกร์กับพุธเป็นดาวคู่มิตร เพราะว่าวันศุกร์เลขสี่เลขสี่คือตำแหน่งของมูลละก็คือทรัพย์เลขสี่เป็นทรัพย์นะครับ หรือท่านที่เกิดวันพุธกลางวันก็ได้ จะเป็นทรัพย์ในวันศุกร์ วันจันทร์ก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำก็มีเกณฑ์ อังคารกับศุกร์อังคารก็เลขสาม สามกับศุกร์เป็นดาวคู่มิตรสมผลเป็นดาวคู่รักเลย อาทิตย์เลขหนึ่ง หนึ่งกับหก หนึ่งกับศุกร์ ก็เป็นดาวคู่มิตรสมผลสามกับหกเป็นดาวคู่รักเลยนะครับสองกับสองกับหก เป็นดาวคู่ธาตุแต่เลขสี่กับวันศุกร์ เลขเพราะว่าเลขสี่เป็นธาตุของทรัพย์การเงินของคนที่เกิดวันศุกร์หรือดาววันศุกร์ มันน่าจะมาตัวเลขใกล้เคียงหรือเดิมๆอยู่นะครับยังไงก็ฝากเอาไปพิจารณาดูนะครับทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้ รับชมเป็นข้อมูลของนักลงทุนท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกกับผมโกโก้พ่อมดน้อยฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ